เอาล่ะสิครับอะไรต่างๆมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับโอ้โหมีรายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยโทรหาเนย์ม่าร์นะครับและโอกาสที่เนย์ม่าร์จะไปที่แมนซิตี้มีโอกาสน้อยมากๆนะครับมาตามกันหน่อยนะครับ เราจะบอกว่าโอกาสที่เนย์ม่าร์จะย้ายไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันคงมีน้อยมากครับแม้ว่าทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีการต่อสายพูดคุยกับเนย์ม่าร์แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเนย์ม่าร์ครับมีข่าวย้ายทีมอย่างหนักเลยนะครับหลังจากสื่อในฝรั่งเศสก็บอกว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดทางปล่อยให้เนย์ม่าร์ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ได้เลยนะครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาเนย์ม่าร์ถูกโยงกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีนิวคาสเซิลรวมไปถึงอาร์เซนอลนะครับกำลังติดตามสถานการณ์ของพวกเขาแล้วก็เนย์ม่าร์เนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยแล้วสื่ออย่างเลกิฟครับรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอีกทีมที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเนย์ม่าร์และทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของแมนซีเองก็โทรไปหาเนย์ม่าร์แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห และสื่อก็บอกว่าโอกาสที่เนย์ม่าร์จะย้ายไปที่แมนซิตี้เนี่ยมันมีน้อยมากๆเพราะปัจจัยต่างๆไม่เข้าเงื่อนไขทั้งในส่วนของค่าเหนื่อยค่าตัวและแดนหน้าที่ตอนนี้แมนซิตี้มีทางเลือกมากมายหลายคนคาดว่าโอกาสตอนนี้ยังคงเป็นแมนยูนะครับที่มีโอกาสคว้าตัวเนย์ม่าร์มากกว่าเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานว่าแมนยูกำลังดำเนินการเลยอย่างจริงจังนะครับทางด้านของพี่คาเซเมโร่เองก็พร้อมช่วยแมนยูอีกทางในกรอบเนย์ม่าร์เข้ามาอีกคนหนึ่งต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วดาวยิงสายแว้นคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนนะครับมีประเด็นกับเปแอสเชอย่างหนักเลยณเวลานี้ครับไม่ไปฉลองแชมป์ไปเที่ยวดีกว่านะครับ จัดไปวัยรุ่น